ไปจ้าไปตัดบักมี่กัน ยายจ่อยมาถ่ายคลิปถืกกลิ่นหอมห่วยๆ มื้อนี้ยายจ่อยสิพามาตัดเนาะวิธีการตัดของยายจ่อย อันดับแรกก็เบิ่งขวัญเพิ่นว่าเพิ่นยาวเพิ่นสั้น ถ้าเพิ่นยาวก็เอาเชือกมาผูกเนาะค่ะ ผูกตรงขวัญเพิ่นนั่นล่ะ เพราะว่ามันสูงเกินหัวยายจ่อยเนาะ ยายจ่อยอยู่ผู้เดียว เอาลงบ่ได้ มิฉะนั้นยายจ่อยก็ต้องผูกขวัญมันซะก่อน เอาเชือกผูกแล้วก็เชือกส้นมันก็ต้องเอาไปพาดไว้กับกิ่งไม้แล้วก็มัดไว้เนาะค่ะ เวลาเราตัดมันก็จะบ่ได้ตกตุบลงมาเนาะ เชือกผูกพยายามผูกยายจ่อยพยายามหาหม้องผูกเนาะค่ะ เพราะว่ามันสูง มันสูงแล้วเราก็ต้องผูกผูก ผูกเสร็จแล้วก็เอาเชือกผูกจ่องไปทางข้างเนาะค่ะ แล้วก็หาหม้องให้มันห้อยนำเนาะค่ะ เวลาเราตัดแล้วบักมี่ตกลงมาก็อย่าให้ตกลงมาฮอดดินเนาะ ยายจ่อยผูกแล้วแล้วเนาะค่ะ ผูกไว้ทางข้าง แล้วขั้นตอนต่อไปก็สิตัดเนาะค่ะ เอามีดตัด ใส่มีดเนาะ เพราะว่ายายจ่อยอยู่ผู้เดียว อยู่กับยายแหละ แต่ว่ายายบ่มาเฮ็ดหยังช่วยได้ดอก ผู้เฒ่าเนาะ ใส่มีดตัดค่ะ ตัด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 เอาเอาตัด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  ขาดไปขาดไป ตัดเนาะค่ะ พยายามตัดให้ขวัญมันขาด มันไอ้ตัดปุดทีเดียวบ่ได้เนาะ เพราะว่าแซงนี่มีสามหน่วยเนาะค่ะ แซงนี่มีสามหน่วย คันเราตัดแรงมันก็ไอ้สิขาดลงหมดหมดแซงเนาะ เพราะว่าขวัญเดียวมีสามหน่วยเนาะ สามหน่วยแล้วก็มาแยกออก ขาดเรียบร้อยจ้า ขวัญนี่มีสามหน่วยเนาะค่ะ เสร็จแล้วเราก็ต้องเอาลงจากต้นเนาะ พอดียายจ่อยบ่ได้แก้ปมเชือกเนาะค่ะ เชือกยายจ่อยมีปมมันหลุดลงทีเดียวบ่ได้เนาะ หลุดลงมาก็ติดปม ยายจ่อยก็ต้องขึ้นปลดปมอีกเด้บัดนี้ค่ะ ขึ้นปลดปมออก ยกขึ้นปลดปมลง ค่อยๆเอาลง เรียบร้อยเนาะค่ะ ส่ำนี้ เอ่อ ขนุนเราก็สิบ่ได้ตกตุบใส่ดินเนาะ เพราะว่ามันอยู่สูง ส่ำนี้ก็เรียบร้อยเนาะค่ะ ขนุนเราก็สิบ่ซ้ำ ขนุนยายจ่อยทันได้สุกดีปานใดเนาะค่ะ กำลังมีกลิ่นหอมๆเนี่ยยายจ่อยต้องแบบบ่มอีกจักมื้อหนึ่งก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะ